ลองเฮ็ดดิพระอาจารย์
นี่นี่นี่
มันเป็นจังไดไก่ตัวนี้
ไม่ใช่หรอกนี่แหละ
แต่ลองเฮ็ดหัวมัน
จับหัวมันจะอยู่เลย
แต่ลองลอง
มันเย็นกัน
พวกนี้มันโจ้ง
เออ
บัดนี้มันบัดเอียงได้เด้
หัวลง มันอยู่แบบนั้นนะ
โอ้
เอามันขึ้นมันอยู่ซ้ำไหนอยู่ซ้ำนั่น
<laughs>
มันยัง มันไปแบบนั้น
คือเปลี่ยนแนวนี้
เอามันเอียงมาทางนี้มันก็เอียงมาทางนี้เออ
โอ้แปลกแปลกแปลก
เออ
เอามาลงบัดนี้
จับไปมันตรงกัน
เออ
ไก่ไก่ ลงลงลง
ลง นิ่งเลย
เอามันลงอีก
ลงลงจมดินเลยครับได้ปะ โอ้ อยู่ท่าใดท่านั้นเลย มันมันบ่โยกน้ำตัวมัน
บ่
แต่ย้อน ข้าเจ้าว่าเนาะ